พญานาคตอนที่9นาคนี้เองเป็นต้นเหตุอย่างสำคัญในการทำให้เกิดข้อห้าม บุคคลที่ไม่สมควรบวชไม่ให้บวช เช่น นาคที่ปลอมตัวมาบวชเป็นต้น ความจริงแล้วเป็นบุญของนาคที่ทำให้เกิดข้อบัญญัติห้ามบุคคลที่มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนมาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะถ้าให้บวชไป ก็มีแต่จะทำให้พระศาสนามัวหมอง เกิดความวุ่นวาย ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสแก่ใครเลย ดังเช่นเรื่องของนาคตนหนึ่ง ซึ่งแปลงกายเป็นคน ปลอมตนเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เรื่องมีอยู่ว่า ในการที่พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่ มีนาคตนหนึ่ง เกิดความเบื่อหน่ายระอากำเนิดนาคของตน คิดอยากจะพ้นไปจากความเป็นนาค กลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์ จึงมีความคิดต่อไปว่า พระภิกษุเชื้อสายศากยบุตร เป็นผู้สงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดคำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม หากเราได้บวชในสำนักพระภิกษุเชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้ เราจะพึงพ้นจากกำเนิดนาค กลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์โดยเร็ว ครั้นแล้วนาคนั้นจึงแปลงร่างของตนเป็นชายหนุ่มเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย แล้วขอบรรพชาอุปสมบท ภิกษุทั้งหลายไม่ได้ระแวงสงสัยอะไร จึงให้นาคแปลงนั้นบวชเป็นพระตามความปรารถนา พระนาคนั้นได้อยู่อาศัยในกุฏิหลังสุดท้ายกับเพื่อนภิกษุอีกรูปหนึ่ง ในเวลากลางคืน เพื่อนภิกษุรูปนั้นก็ได้พักผ่อนจำวัดไปตามปกติ แต่ภิกษุนาคนั้นเล่าไม่อาจเผลอตัวหลับสนิท เพราะถ้าหากหลับสนิท ร่างจะกลับกลายเป็นนาคตามเดิม จึงต้องนั่งโงก โยกเยกแอบงีบหลับแบบนก ครั้นปัจฉิมยามใกล้สว่าง เพื่อนภิกษุตื่นนอนแล้ว ออกไปเดินจงกรม บำเพ็ญสมณธรรมในที่กลางแจ้ง พระนาคเห็นเป็นโอกาสดี จึงวางใจ เอนหลังดำดิ่งสู่ความหลับอย่างสนิท ทันใดนั้นเอง ร่างของพระนาคนั้นก็กลายกลับไปเป็นนาคดังเดิม นอนขดเต็มกุฏิทั้งหลัง รุ่งเช้า พระภิกษุสหายผลักบานประตูด้วยคิดจะเข้าไปในกุฏิ เห็นกุฏิทั้งหลังมีงูนอนขดเต็มพื้นที่ ก็ตกใจร้องเอะอะขึ้น พวกภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงร้องนั้น จึงพากันวิ่งเข้ามาถามว่า อาวุโส ท่านร้องเอะอะไปทำไม พระภิกษุรูปนั้นจึงบอกว่า อาวุโสทั้งหลาย งูครับ งูนอนขดเต็มกุฏิของกระผม นาคนั้นได้ยินเสียงของพวกภิกษุ จึงตื่นขึ้น กลับร่างเป็นภิกษุนั่งอยู่ในกุฏิของตน พระภิกษุทั้งหลายจึงเข้าไปถามว่า อาวุโส ท่านเป็นใคร ท่านทำอย่างนี้เพื่อต้องการอะไร พระนาคนั้นจึงบอกความประสงค์ของตน ให้ภิกษุทั้งหลายทราบตั้งแต่ต้น ภิกษุทั้งหลายจึงพากันไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงทรงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์ ปรารภเรื่องนาคปลอมบวชเป็นเหตุ ประทานพุทธโอวาทแก่นาคนั้นว่า เธอเป็นนาค มีสภาพที่ไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยเป็นธรรมดา ไปเถิด เธอจงไปรักษาอุโบสถศีล ในวันพระ14ค่ำ 15ค่ำ และ8ค่ำ โดยวิธีนี้ เธอจึงจะพ้นจากความเป็นนาค และจะกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์ นาคนั้นได้เสียใจ ร้องไห้หลั่งน้ำตา เดินออกจากสถานที่นั้นไป